กูบอกให้มาช่วยกันไขปริศนาตรงนี้เร็ว
เดี๋ยวแทนนั้นใจนิ่งก่อนดิ กูอยากรู้กูขอดูก่อนว่ามันรูปอะไรสรุป ใครทำวะ
ไม่ใช่กูกูไม่ได้คลิก
เอา
กูยังไม่ได้คลิกเลย
เอา แล้วใครคิด
เอา
อะไร
กูไม่รู้เรื่อง
แต่ว่า
อะไร
เล่นไงวะไอ้
มันบอกว่ามันเอาภาษา
มึงอะไรของ
It's really
ต่อเลย
มึง
frustrating.
มาต่อเลโก้อะไรอีกเหี้ย
เฮ้ย
We've such a high demand for
เอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
our goods, but
เทปเล่นแล้วเทปเล่นแล้ว
we can't deliver fast enough.
อันนี้คืออะไร อ่ะ
We have to
กูเจอกุญแจ
เฮ้ยพัก
optimize before we lose customers.
เด็กอันหนึงอยู่บนเชลฟ์กูวางไว้บน
เฮ้ยมึง มี
Right, I'll
ตรงไหนดิ
ใครได้ยิน มีใครได้ยินเทปไหม
schedule a meeting with Simon next week.
กู เหมือนเทปมันเล่น
ได้ยินดิเฮีย
เทปมันเล่นแล้ว
ได้ยินอยู่
Okay,
แต่เสียงเบา มาก
maybe I'm being paranoid, but I got the feeling someone is watching me.
อ๋อต้องมันอยู่ใกล้ๆมาอยู่ใกล้ๆจะได้ยินเสียงเทป
อันนี้ กูว่าอันนี้ มันไม่ใช่กรอบรูปแน่เลยเนี่ยที่
It keeps popping up wherever I go.
กูยืนอยู่เนี่ยอันเนี้ย
I think
เฮ้ยมันเป็น puzzle
มันต้องคืออะไร
saw him first at the gas station.
เออมันคืออะไร
นี่มันเป็น puzzle
เฮ้ย เฮ้ยประกอบได้
เอ้ย เอาดิ
เฮ้ย
มันต้องเป็นรูปอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
เป็นรูปหี
เป็น XOX เปล่า
เป็นรูปหี
One more
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาดี
time. Get his mind.
อันนี้คือ
รูปหี
พวงกุญแจวางไว้นี่ก่อนวางไว้หลังตู้
We're meeting Friday our at
double มันดึงออกไม่ได้เฮียมึงต้องประกอบเนี่ย
แหมโกงโกงเหมือนตอนเด็กเลยนะงัดออกอะ งัดออกแล้วต่อใหม่อะ
Someone was with them.
เฮ้ย
เอ๊ะ
Rescued me.
มึงดูนาฬิกาดิดู
เฮ้ย
What the
นาฬิกา
fuck?
ทำไมอะ
I tried to act like a normal person.
มันหมายความว่าไง
Even offered a reservation for
หมายความว่าไงคือ
มันขึ้นสีเขียวของกูอะ
dinner. What was I thinking? That could be dangerous.
ไหนอ๋อ
นาฬิ
ก็มึงไปชี้ที่นาฬิกา
ไอ้เหี้ย
กูบอกให้มาช่วยกันไขปริศนาตรงนี้เร็ว
มันต้องเป็นรูปอะไรอะอย่าง
รูปหี
เออ
มึงอย่าทิ้งกุญแจไปดิเหี้ยเอาวางไว้ที่เดียวกันเดี๋ยวหาไม่เจอ
เดี๋ยวแทนนั้นใจนิ่งก่อนดิ กูอยากรู้กูขอดูก่อนว่ามันรูปอะไรสรุป มันต้องต่อกันอะ เออเหมือนมึงเริ่มมั่วแล้ว ไม่เริ่มมามั่วมาสักพักมั่วมาสักพักแล้ว
ไม่ใช่กูอะไม่ใช่
ใครทำอะไร
ลองคิดสภาพ
ไม่ใช่กูกูไม่ได้คลิก
ใครทำวะ เอา
กูยังไม่ได้คลิกเลย
เอา แล้วใครคิด
เอา
อะไร
กูไม่รู้เรื่อง
แต่ว่า
อะไรกูยืนอยู่ไกลขนาดนี้กูจะคิดได้ไง
เฮ้ยมึงในอันนี้มันคืออะไรวะที่มึงวางไว้หลังตู้อะ
อะไรอะ
แพนโดล่าเหรอ
แพนโดล่าอะไรวะ
มันเป็นเครื่องอะไรวิทยุเหรอ
อ๋อเป็นวิทยุเครื่องเล่นเทป
ข้างหลังมันมีสติกเกอร์อะ
เฮ้ย
หมายความว่าอะไร ข้างหลังมีสติกเกอร์
ไหนวางดิวางดิ
อะ มึงกดขวาค้างกดเออมันจะหมุนให้
ไม่ มันมีนี่อยู่ นี่
มันมีสติกเกอร์อยู่ข้างหลังอะมันคืออะไรที่อยู่เหรอ เอ๊ะเดี๋ยวนะกูเห็นแล้วกุญแจอยู่ไหนกุญแจนี่มาไขตู้นี้นี่
กุญแจอยู่พื้น
ไหนไหนไหน
ไข่ไหน
อ๋อนี่ไงกุญแจมาไขตู้นี่
นี่มีกุญแจ
ตู้ไหนอะ
นี่ตรงนี้มันมีที่ไข
มึงอย่าบอกตู้เย็นนะ จริงเหรอ
นี่ไงตรงนี้ไงนี่ไงมึงเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ เชี่ย
เนี่ยไม่รู้กุญแจไหนสักอันนึงอะ
เอ้ย เราจะเสียบเข้ายังไงอะ
เฮ้ย <laughs> มันอันเดียวกันหรือเปล่ามันมีกุญแจสองอันนะ
อันไหนอะ
เมื่อกี้ที่มันวางอยู่มันมีสองอันนะ
กูหยิบมาอันหนึ่งแล้วอะ
อ่ะกูมีอันนึงมึงลองมาไขดิของมึงอ่ะ
ไขไงอะ
เออจิ้มลงไปที่เบ้าอันเนี้ยเนี่ยเบ้าเนี้ย
โอ้
มึงเห็นไหม มันจะมีรูเสียบกุญแจเนี่ย
ไม่เห็นเสียบได้เลยเสียบไงอะ เสียบไงอะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยกูเจอแล้ว
เอ้ยนี่ไง เฮ้ยนี่ไงอันนึงอันนึงอันไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวอะไร
เฮีย ใครแม่งเดินวะ
เฮ้ยเฮ้ยของกูเหรอ
หยิบเล่นเลยหยิบเล่นเลย
เออนั่นแหละอันที่กูหยิบเมื่อกี้ อันนี้ไงไอ้นี่เปล่า
เนี่ยมันเอ้ย มี puzzle อันนี้
มึงเอาของมึงดันโต๊ะไปดี
เฮ้ยเงิน เงิน เฮ้ยเงิน เดี๋ยวนะกูอันนี้สำคัญกว่าเงินนี่เฮีย
ๆเดี๋ยวนะมึงหาโต๊ะอะไรก็ได้ที่มาวางแล้วให้มันวางของได้หาเจอง่ายกว่าเดิม
เออ ก็มีแค่นี้แหละ โหเฮีย
วางให้มันดีๆด
เดี๋ยวเดี๋ยวโหเฮียมันลกเลย
ิ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอดูก่อนขอดูอันนี้ก่อนขอดูอันนี้ก่อน
ที่อะไรเนี่ย เออเอาลังนี้เป็นไอ้นี่ก็ได้
ไอ้มิวถอยดิ
อะไร กูกำลังอ่าน puzzle อยู่
ง่าย
เออ เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันขึ้นข้อความอะไรอ่ะไม่รู้ อันนี้มันเป็นไอ้นี่ อันนี้เหมือนเป็นโน้ตสักอย่าง
ใครเอาขวดไวน์ไปไหนขวดไวน์ดีกว่าได้แล้ว
เดี๋ยวนะ มันเป็นรหัสมอส กระดาษแผ่นนี้มันคือรหัสมอส
รหัสมอสคืออะไร กูอย่าขำกู รหัสมอสคืออะไร เฮ้ยเฮ้ยนี่มันกดรหัสไอ้มิวมันกดรหัสได้เครื่องคิดเลขอ่ะ
ฮะ
เนี่ยมันกดรหัสได้
กูกดเมื่อกี้ไม่เห็น
ถ้าตาม
อันนี้มันขึ้นว่าอะไรกระดาษอันนี้เขียนว่าอะไร
กระดาษอะไร
อินอะไรอ่ะ
ถ้าตาม concept เกมไขปริศนาไอ้เครื่องคิดไอ้ตัวเลขบน เครื่องคิดเลข
Income for
อ๋อพิมพ์ number
เนี่ยมันต้องไอ้นี่เว้ย
November.
เขียนเบอร์อะไรวะ อ๋อคิดเลขเหรอ
November.
คิดเลขเหรอว่าเงินมีเท่าไหร่
ไม่กูรู้แล้ว
อืม เขียนว่า income for November เงินเท่าไหร่
100มันปึกละหนึ่งอ่ะมันปึกละหนึ่งเท่าไหร่10,000เหรอหรือ100,000
ไม่ใช่มันเงินเป็นเงินดอลลาร์
10 ดอลกี่ใบน่ะ
ปกติก็ประมาณ 10ใบปะไม่ใช่10 ใบมันไม่หนาขนาดนี้
หนึ่ง ใคร
ประมาณ
25
ประมาณ20ปะ
หนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าปึก
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวใครไม่มา moonwalk ตรงเนี้ย เดี๋ยวมันคือแบงค์อะไรแบงค์
ใครกระโดดอ่ะ
มันคือแบงค์กี่ดอล แบงค์10ดอลเหรอ
กูนั่งอยู่บนโต๊ะน่ะ
แบงค์10ดอลลาร์
10 ดอลลาร์มี
10 ดอล 10 ดอลมีอยู่สี่ปึก100 ดอลในปึกหนึ่ง
เอ้ยแปลว่ามีมูลค่าต่างกันเหรอ 10
มันต้องเอามาบวกกันปะเอามาบวกกันแล้วก็เอามาเขียนตรงนี้
10 10 10อันนี้
เนี่ยก็100
100
100
ในตู้เซฟอ๋อมีแค่นี้ใช่ไหม
เออ
เชี่ย
มันเอาไว้ทำอะไรวะ
เชี่ย
นะ
เชี่ย
แล้วคืออะไรต้องทำยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว มันเขียนอะไรไว้อะ
แม่ก็เปิดไกด์แม่งเลย <laughs> ขี้เกียจละ
Income of November ฮะ November Income November
คอม
พฤศจิกาเหรอ คืออะไรมีปฏิทินปะ มีแต่นาฬิกาไม่มีปฏิทิน
เรียนรู้
เกี่ยวอะไรกับเดือนพฤศจิกา
ใคร
มันปริ้นใบเสร็จออกมา
เมื่อกี้เรากด ใช่มันจะปริ้นใบเสร็จออกมาให้
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้อย่าเพิ่งคลิกมั่ว เราต้องหาอะไรที่เป็นหลักฐาน
กูเรียงกล่องอยู่ กูเรียงกล่อง
ไม่รู้แล้วก็เปิดยูทูบเปิดยูทูบเลยไอ้เหี้ย
เอ้ย
นี่แต่ถ้ากูเรียงกล่องแล้วใครมาลื้ออีกนะมึง
เฮ้ย ตรงนี้มันมีมีด
ฮะ
เนย ลิ้นชัก
ในชักไหนอะ
เอาใช้อะไรเปิดใช้อะไรเปิดวะ
ไหนไหนไหน
ข้างๆเนี่ยตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเนี่ยตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นข้างๆข้างๆมันจะมีเป็นลิ้นชักอ่ะ
มันใช้อะไรเปิดวะ นี่เหรอ
ก็เปิดดูดูเมื่อกี้มันเลื่อนออกมาได้
มันไม่มีอะไรให้คลิกเฮ้ย
มันเปิดมาจะเป็นมีด
เฮ้ยเฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
แล้วมันก็เอาไปเปิดเอาไปตัดตรงตู้เย็นน่ะตัดเทปตรงตู้เย็นเปิดมามันจะเป็น ไอ้ตรง puzzle เนี่ยไอ้เหี้ยน่ะ
เดี๋ยวนะ กูเห็นแล้วว่า
ให้เราหมุนตาม
กูเห็นจุดที่มันให้คลิกแล้วแต่ว่าแม่งเอาออกมายังไงอะ
พวกไปวอร์ดรบ้านเราวะแปลว่าอะไรวะแบบตู้เสื้อผ้าเหรอ
อะไรนะ
พวกของที่อยู่บนตู้อะบนตู้เสื้อผ้ามันมีความยาวไม่เท่ากัน
เฮ้ย
ตู้เสื้อผ้าอยู่ไหน
วอร์ดรบกูไม่รู้แปลว่าอะไรอ่ะพวกลิ้นชักเหรอลิ้นชักพวกนี้เหรอ ก็ได้นะ
น่าจะใช่
ลิ้นชักแล้วก็ไม่ก็โต๊ะเฮียนะโต๊ะเครื่องคิดเลขนะ
มันต้องมีอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับเครื่องคิดเลข มีรถด้วย มีรถเข็น ประเด็นอะไอ้มีดอะมันต้องเอาออกมายังไงอะกูเห็นช่องแล้วว่าแม่งอยู่ช่องไหนอะแต่ว่าแม่งเปิดช่องไม่ได้อะ
คนเละ แสดงว่าต้องมีกุญแจเฮียแล้วอย่างของเขาเนี่ย
แล้วมันเหมือน
มึงคิดสภาพสิถ้าสมมติเราอยู่ด้วยกันแล้วเราจะทำยังไงวะเนี่ย
กูว่าวงกลมอะมันต้องอยู่ตรงกลางปะ เฮ้ยกูรู้แล้ว กูรู้กูมองออกแล้ว
อะไรอะ อะไรอะ
มันเป็นหัวลูกศร
เออเนี่ยกูหาอยู่
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้เหมือนกูมองรูปมันออกนะ เออ
กูจะเอาลูกศรอันนี้มาไว้ฝั่งนี้ อันนี้
เฮ้ยไม่ไม่กูรู้แล้ว
กูอ่ะมึงรู้มึงเรียนต่อเลย เนี่ยอีอันเนี้ยมันเอาไว้ทำเหี้ยอะไรบอกกูที
ไม่เห็นจะเข้าใจ
มีขวดไวน์มันบอกว่าไอ้พวกขวดอะไรของในเนี้ย มันเป็นคำใบ้กูเลยไม่เข้าใจว่าอีกล่องสตรอเบอรี่นี่มันคืออะไรเป็นไวน์ใช่ไหม มันมีกี่กล่อง
Y มีสามลัง
แล้วอีใบเนี้ยคืออะไร
ใบไหน
พ็อปอะไรอ่ะ
อืม
มองไม่ชัด
ฮะ
เนี่ยอีกล่องเนี้ยกล่องเนี้ยกล่องเนี้ยพ็อปอะไรมันคือใบสั่งเหรอ
Top Casting น่าจะเป็นใบสั่ง มีกล่อง
แล้วมันสั่งไวน์มาทำ
มีกล่องมีกล้องกับเราเตอร์
คือในเนี้ยมันมีกล่องไวน์ที่ยังไม่ได้แกะอยู่สองอัน
โอ้
แต่มีที่แกะแล้วขวดหนึ่ง ในตู้เย็นเอ๊ะ เฮ้ยกูเจอกระดาษกระดาษอะไรอยู่หลังตู้เย็น
กระดานกูเองกูวางไว้
เอามาวางไว้ที่เดียวกัน
มันเป็นรหัสมอส แต่ว่ารหัสมอสน่าจะยังไม่จำเป็นนะตอนนี้ อ้าว เราหายไปคนหนึ่งปะเฮ้ยไปทำอะไรใต้โต๊ะอะ
อยู่ใต้
อยู่ใต้โต๊ะ
<laughs> ทำอะไร
มันมีอะไรไม่รู้เป็น puzzle อยู่ใต้โต๊ะ
เฮ้ย
หนึ่ง ข้างๆอะไรไม่รู้น่ะมันเห็น อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า เฮ้ยเปิดออกมา เอาเปิดเฉยเลย
เมื่อกี้กูเข้าไปแล้วมันไม่เจอ
มั่วๆไม่ใช่เย็นเลยได้อะไรมาวะ
เฮ้ย มันเปิดไงอ่ะ
เมื่อกี้กูเข้าไปแล้วมันไม่เจอ
เอาเรื่องว่ะ
เปิดไงอ่ะเอ้าไอ้นี่ไม่หยิบไปดิ
เอากุญแจกุญแจอยู่ไหน
แจกุญแจกุญแจปะกุญแจดอกเงินน่ะเนี่ย
ไหนไหน
เอาวางบนไหนดี
ใช่ปะ
วางไว้วางไว้สักที่อ่ะวางไว้บนหลังก็ได้
อ่ะ อ่ะ เอากุญแจมาใส่ไม่รู้อันไหน
เฮ้ยนี่ไงมีเงินอีกเหรอ มีเงิน100 ดอลอีกปึกหนึ่ง
สองปึกอันนี้เลขอะไร
ดูดิ10 ดอล
อันนี้100 ดอลเหมือนกัน
10 ดอล อันไหนอันนี้ 100 ดอล
100 ดอล ที่กูโยนเมื่อกี้100 ดอล ไอ้มิวกูอ่ะอยากให้มึงมาดูกูว่ามึงน่าจะไอ้นี่ไอ้กระดาษใบเมื่อกี้เนี้ย ที่กูบอกอ่ะมันมีภาษาอังกฤษก็จริงนะแต่มันมีเหมือนไอ้ อักษรอะไรไม่รู้ที่มันเป็นจุดจุดขีดขีดอะไรก็ไม่รู้อะ
ไม่ก็กูบอกแล้วมันคือไอ้นี่ มันคือรหัสมอส
แบงค์10มีสามเหลือไม่มีเท่าไหร่อะสี่
สี่ แต่ปึกหนึ่งอะมันมีเท่าไหร่
อ่า
อืม
สี่ ไม่เข้าเดี๋ยว
ห้า
เอาสัตว์กูกดโอ้ มันบวกไงในคลิปมันบวกไงออกมาได้เหมือนได้34,000วะ อ๋อไอ้เฮียแม่งอันนั้นมันปึกละหมื่นควาย
กูจะได้เจอผีตอนไหนเนี่ย
ผีว่าไม่น่ามีหรอกก็จะให้มึงปัดตรง puzzle ไปเรื่อยอะเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมีลิ้นชักเปิดแล้ว
เฮ้ย
ได้ละ กูจะไม่แทงหน้ามึงออกเปิดไงวะ ใช่อ่ะ
ตัดเลยตัดเลย
มากูจะฆ่ามึงให้หมด
ฆ่าใครวะกะ
ไม่ได้หรอก
ฆ่าใครวะ
เย่
เฮ้ย
นี่แล้วมันก็เนี่ย puzzle นะตามรูปเนี่ยรูปเลือดเฮียเนี่ย
เฮ้ยนี่ไง นี่ไงไอ้รูปที่เราต้องไม่แก้มัน puzzle อ่ะ
อืม ตรงเนี้ยมันนานนึกว่ามันนานเฮียเลย
ไอ้แทนมึงมายืนบังกูทำไมเนี่ย
มันเหมือนคน ไม่หัวลูกศรนะมันต้องหันชนกัน หัวลูกศรต้องอยู่ข้างบนแล้วหันชนกัน เหมือนคนกำลังเบ่งกล้ามอ่ะ
มันแทนตัวเป็นตัวคนหรือเปล่าวะ
ก็เหมือนตัวคนอ่ะ
ลูกศรคือมือหรือเปล่า
ใช่คิดว่า
เอ้ย
ไม่มันหัวเองหัวลูกศรมันต้องไป อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่มันต้องอยู่อย่างเงี้ยแล้ว
เอ้ย
วงกลมต้องขึ้นไปอยู่ตรงกลาง
เมื่อกี้อะไรนะข้างบน
อย่างเงี้ยแหละแล้วก็วงกลมต้องขึ้นไปอยู่ตรงกลาง
อ๋อข้างบนต้องเป็นรูว่างเออเดี๋ยว
ข้างบนมันรูว่าง
เดี๋ยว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  ตอนเด็กกูเล่นทำไมกูเล่นเก่งอย่างว่าไอ้เกมเฮียนะ มาตอนที่กูเล่นไม่ได้แล้ว
มึงเคยเล่นแล้วเหรอ
มึงเคยเล่นด้วยเหรอตอนเด็ก
ไม่ถึงว่าไอ้มึงเคยซื้อมาเล่นป่ะไอ้แผ่นสี่เหลี่ยมอะ
ตอนเด็กมันจะมีไอ้ที่เป็นแผ่นอ่ะเออ
ของเล่นเออ
อ๋อ
ตอนเด็กกูเล่นโคตรเก่งเลยกูจำไม่ได้เล่นไง
อ๋อนี่ไงที่มึงบอกว่ามันเป็นรูปนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วรองเท้าอันนี้ทำเหี้ยอะไรได้เดี๋ยวก่อนนะ
อืม
มีข้างเดียวด้วยเก็บไว้ก่อน มันเป็นหลักฐานที่เรามี